สวัสดีครับ พบกับช่องวิถีชีวิตบ้านๆอีกแล้วครับผม อ่าวันนี้ได้ปลาตะเพียนมาพี่น้อง วันนี้ไปเดินตลาดมาครับผม ได้ปลาตะเพียนมา โลนึงครับ พอดีแบ่งไปย่างแล้วเนาะ อันนี้ก็เลย เห็นว่ามันสวยครับผม เนี่ยปลาสวยๆเลย ก็ว่าจะเอาไป เอาทำปลาส้มครับผม มาครับผมวันนี้จะมาทำปลาส้มครับ มารับชมไปด้วยกันครับผม นี่เราก็บั้งก่อนครับพี่น้อง นี่บั้งปลาครับแบบนี้เลยครับผม อืม ใครอยากทำตามก็ทำได้เลยนะครับผม พอดีว่าชอบกินเนาะปลาส้ม เราบั้งให้ก้างมัน เล็กๆครับ อืมจะได้กินง่ายๆพี่น้องปลาตะเพียนก้างเยอะนี่เลยครับผม บั้งแบบนี้เลย ทำไว้กินครับ อืม นี่ ไว้ทอดกินนะกับข้าวเหนียวพี่น้อง ได้ปลามาเนาะไปตลาด ปลาไม่ค่อยสดเท่าไหร่ครับ ดูแล้วไม่ค่อยสดเท่าไหร่ครับ พอดีแบ่งไปย่างสามสี่ตัวเนาะตัวใหญ่ อันนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับก็เลยแบ่งมาทำปลาส้มครับ มารับชมไปด้วยกันครับ แล้วแต่สูตรนะครับผม พอดีว่า ไม่ต้องมีสูตรเยอะ เคยทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นพี่น้อง อืม พอดีเคยทำแบบนี้เนาะ เคยทำกินแบบนี้เราก็ ทำแบบนี้ครับผม นี่แล้วก็เราก็บั้งปลา บั้งปลาก่อนนะครับ แบบนี้เลยพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ล้างเลยครับผม ล้าง อย่าให้มัน คาวนะครับ ถ้าคาวแล้วปลามันจะอาจจะเสียได้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าให้มีเลือดล้างให้สะอาดครับผม ล้างให้สะอาดไม่ให้มีเลือดกันว่าปลาจะเสียเนาะ เราก็ล้างให้สะอาดเลย ล้างหลายๆน้ำเลยครับ อืม ล้างเอาขี้เอาไส้ออกให้หมดนะครับ ล้างปลาให้สะอาดหลายๆน้ำเลยครับผม เราล้างน้ำด้วยน้ำเปล่าก่อน แล้วเราก็ใส่เกลือไปเลยครับ ใส่เกลือล้างอีกเนาะ นี่เราอยากใส่เพื่อ ให้สะอาดเนาะ ให้ปลาไม่มีกลิ่นคาวเนาะพี่น้อง เนี่ยเราก็ ทำการล้างเลยครับผม ล้างด้วยเกลือเนาะ น้ำเกลือครับผม ล้างไปเลยเนาะ ล้าง ไม่ให้ปลามีกลิ่นคาวเนาะโอ้อันนี้หั่นจนจะขาดพี่น้อง <laughs> ปลาตะเพียนครับ อืมชอบทำปลาส้มกินเนาะปลาตะเพียนนี่ ชอบมากเลยครับบั้งให้เป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับ ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้ว ก็ล้างอีก ปกติจะใส่น้ำซาวข้าวพี่น้องปลามันจะเป็นไวเนาะ นี่เราจะแช่ปลาด้วยน้ำซาวข้าวแต่นี้เราทำแบบรวบรัดพี่น้องเราไม่ต้องทำ แบบ เราเคยทำแบบไหนเนาะเราก็ทำแบบนั้นครับ อืมเราเคยทำแบบ นี้เราก็ทำแบบนี้ทำแล้วถูกปากเราใช่ไหม เราก็ สามารถทำได้หรือใครจะทำตามแบบนี้หรือใครมี สูตรใหม่ สูตรที่จะทำแบบอื่นเราก็ทำได้หรือใครมีแบบว่าวิธีอื่นที่ทำแล้ว เอ่อดีกว่านี้เป็นเร็วกว่านี้รสชาติดีกว่านี้ก็ คอมเมนต์มานะครับผม ล้างหลายๆน้ำเลยครับผมนี่ น้อง ปกติเราจะ แช่ไว้ก่อนพักปลาไว้ก่อนเนาะแต่นี่เราไม่ต้องพักครับ <laughs> เราทำแบบรวบรัดเลย อืม เราทำแบบรวบรัดนี่เลยครับผมเราก็ได้ปลามาสวยๆงามๆแบบนี้เลยครับผม น้อง เสร็จแล้วเราก็ ใส่เกลือพี่น้องนี่ ใส่เกลือเราก็กะเอาเลยครับ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ กลัวเค็มแต่ถ้าใส่น้อยกลัวปลาจะเน่าครับผม อืม เราก็ใส่ให้พอดีเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวแล้วก็กระเทียมไปด้วย อ่าจะใส่เยอะใส่เยอะมันจะเค็มนะครับผม ต้องกะให้ดีนะ ถ้าใคร แต่สูตรนี้ก็ใส่ผงนัวไปด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวแต่ใครจะชอบเนาะผงนัว ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนครับ อยู่ที่คนชอบนะครับผมไม่ต้องซีเรียสครับการทำกับข้าวเนาะ ถูกปากแต่ละคนครับ อืม ใส่น้ำตาลครับผมนี่แค่นี้ ใส่น้ำตาลด้วยนะ สูตรผมนี่ใส่น้ำตาลด้วยครับ ปกติจะคลุกข้าวก่อนคลุกข้าวกับกระเทียมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอคลุกข้าวกับกระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมครับผมแล้วก็ตำกระเทียมนี่แหละ อะไรก็ใส่ข้าวครับผม อืมใส่ข้าวก็อยู่ที่ปริมาณของปลาด้วยนะครับ ปลาเยอะปลาน้อยเราก็ กะเอาเนาะ นี่เราก็ คลุกข้าวสวยนะครับผม ข้าวสวยครับข้าวเจ้าครับผม นี่เราก็คลุก คลุกแบบนี้เลยขออนุญาตใช้มือนะครับ ไม่ว่ากันนะครับผม นี่เราก็คลุกแบบนี้เลยครับผม นี่ คลุก แล้วเราก็เทไปเลยพี่น้อง นี่ครับผมเทไปเลยครับ แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้า ปลาส้มของเราครับ อืม นี่เลยครับผมแบบนี้เลยครับผม อืมอยู่ที่สภาพอากาศนะครับบางทีก็ วัน สองวัน นะครับผมถ้าอากาศร้อนก็จะเป็นไวนะครับปลาส้ม แต่ถ้าถ้าอากาศแบบฝนตกทุกวันอะไรอย่างนี้ก็ สามวันนะครับนี่เราก็บั้งปลาแบบนี้แล้วเราก็ยัดตามรอยบั้งเลยครับผม นี่ยัดตามท้องตามอะไรเลยครับ นี่เลยแบบนี้เลยครับ อืม ยัดตามท้องปลานะครับผม เดี๋ยวสามวันนะครับผมมาดูแต่ถ้า เราเปิดดูได้ครับเปิดดูได้เราใส่กระกระกระปุกไว้เนาะ แล้วเราก็สามารถเปิดดูได้พี่น้องนี่เราก็บั้งแล้วเราก็ใส่ ยัดไปในท้องปลาเนาะ นี่เลยครับตามเนื้อปลาเราก็สามารถยัดได้ นี่เลยครับผม ก็ยัดเข้าไปในท้องปลาได้เลยครับ แบบนี้เลย การทำอาหารนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมอยู่ที่ ปากของเราครับผมอยู่ที่คนกินเนาะ พี่น้องเนาะ นี่ครับผมแล้วก็ยัดปลา ใส่ในท้องยัด ยัดข้าวครับยัดข้าวเนาะ ใส่ในท้องปลาได้เลยครับ เดี๋ยวสามวันเราก็มาเปิดดู อ่า นี่เลยครับ ยัดไปเลยพี่น้อง เอาไว้ทอดกินนะกินกับข้าวเหนียวครับนี่อร่อยมากเลยครับผม นี่แบบนี้เลยพี่น้อง ขอล้างมือแป๊บนึงครับ อืม เสร็จแล้วเราก็ใส่ สงสัยจะน้อยไป นี่ใส่อันใหญ่เลยครับ นี่เราก็ หมักไว้เนาะ พี่น้องสาม สามวันเราค่อยมาดูแต่ถ้าไม่อยากให้เปรี้ยวมากสองวันเราเปิดดู ถ้ามันเริ่มเป็นแล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้ครับผม อืมกินได้อีกหลายวันครับนี่ ปลาส้มของเราเนาะ นี่เลยครับข้าวเราก็ปลูกไว้ข้างบน อืมนี่เลยครับผม นี่ นี่เลยพี่น้อง ปกติจะเอาข้าวสวยแบบหุงเสร็จเนาะหุงใหม่ๆนะ แล้วเราก็เอามาใส่เอามาให้มัน หายร้อนเราก็เอามาทำนะแบบนี้ป้องกันข้าว บูดเน่าเสียเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นอันการเสร็จเรียบร้อยครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่เลยปลาส้มของเราครับ นี่เราก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นครับรอสักสองวันค่อยแช่ตู้เย็นเนาะเปิดดูแล้วแช่ตู้เย็นได้ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณมากครับไปแล้วครับผม